อ้าวสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dregora อี พี สิบเอ็ด และนี่อาจจะเป็น อี พี ที่ทำให้ผมต้องหมดไฟและดองคลิป แบบมหาศาลและยาวนาน คือถ้าคุณอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนั้น ก็เข้าไปรับชมในคลิปด้วยกันครับ โดย อี พี นี้นั้นตั้งแต่เริ่ม อี พี มาผมก็ตั้งใจที่จะไปฆ่ามังกร ก็เลยได้เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมหน้ากากเตรียมกระเป๋าตังค์และถุงดำเอ้ยไม่ใช่ เออเตรียม ยากันไฟ ตอนแรกว่าจะทำอะไรหลายอย่างนะ แต่ แต่บางอย่างนั้นมันต้องใช้ในที่หวานซึ่งผมมีไม่ครบ ก็เลย นั่นแหละข้ามไป และก็เข้าสู่ขั้นตอนการเตรียมเกาะ แล้วก็ อาวุธหลักของเราในวันนี้ก็คือหน้าไม้ และหลังจากการฆ่าไอ้นกหำเจ้าขอ โดยที่มีสัตว์เลี้ยงตัวน้อยที่ชื่อว่าไอ้วาก มาเป็นเพื่อนร่วมทางนับจากนี้ ซึ่งมันจะมีบทบาทสำคัญใน อี พี ต่อไป ใช่ อี พี ต่อไปนั่นแหละถูกอะ อ้าวแล้วนะ นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเริ่มคลิปที่ดี ใช่ไหมล่ะ แล้วทำไมมันถึงเห็นเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมต้องดองคลิปล่ะ น่าคิดใช่ไหม นั้นดูกันต่อเถอะ หลังจากการจัดการอะไรเสร็จการตายเล็กๆน้อยๆและ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดู จะเป็นการเริ่มที่ไม่สวยก่อนที่จะ ฆ่ามาเตรียมฆ่ามังกร และก็เตรียมพื้นที่เสร็จสำหรับการเตรียมแอบซุ่ม แม้ว่าจะมีตัวบางตัวมาช่วยก็เถอะแต่ ผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ เอาเป็นว่า มาต่อกันเถอะ หลังจากที่เตรียมเสร็จแล้วก็ได้ไล่ยิงไล่ตอนมังกร มีทั้งตัวอะไรทั้งมืดตอนกลางคืนทั้งตอนจ้าโคตรทั้งเดนเดอร์ซีซิแทนที่มีหมอก มีทำไมวะ และหลังจากที่มันยิกยิกยิกยืหลบซ้ายหลบขวาหักเลี้ยวหักขวารู้สึกว่าโคตรน่ากวนตีนชิบหาย แล้วก็ฆ่ามันได้สำเร็จ และหลังจากเหตุการณ์ฆ่ามังกรเสร็จผมก็เดินไปต่อไปสำรวจพื้นที่ที่ผมตั้งใจจะสำรวจไว้ นั่นก็คือเป็นแลบใต้ดินทั้งสามแห่ง โดยมีแห่งหนึ่งที่ผมลืมอัดไว้ซึ่ง เอาจริงก็ไม่สำคัญอะไรมากหรอก เพราะแต่ละของที่เจอในนั้นมัน มีอะไรสำคัญนอกจากนมบูดด้วยหรอ เพราะส่วนใหญ่ก็เจอแต่นมบูดอะ เพราะฉะนั้น ข้ามไป มัน ถือว่าเร็วอย่างเหลือเชื่อนะ ว่าไหมเหมือนตัดต่อเลย ก่อนนะ ตัดต่อแล้ว โอเค หลังจากการที่สำรวจแล้วได้ขยะมาเต็มกระเป๋า ผมก็ตัดสินใจเป็นลงกับ Tower Defense ที่อยู่ข้างๆ หลังจากการที่ตายเกิดตายเกิดหัวร้อนหัวร้อนอย่างยาว จนมาถึงฟางเส้นสุดท้าย ผมก็ได้หมดไฟและไปเริ่มโลกใหม่ เอาละครับสวัสดีสำหรับเอาครับ Dregora อี พี หนึ่ง วันนี้ผมก็ เกิดมาได้ไปอมเขตร้อนและยังไม่ตายซะแอะถือว่าดีมังกรที่อยู่ใกล้ๆไม่มี มีชุดเพชรชุดเกาะที่อยู่บนพื้นดีมีหมู่บ้านใกล้ๆดี ในเขตที่ไม่ได้ร้อนมากดี เอาล่ะกลับมาถึง อี พี หลักกันเถอะเมื่อกี้ถือว่าเป็นความฝันนะพวกคุณไม่เห็นอะไรทั้งนั้น แต่หลังจากที่ ตายแล้วต้อง เดินไปไกลเพราะว่าผมไม่ได้เซตตรงหอคอยผมเซตตรงที่บ้านผมทำให้ต้อง เดินไปนั่นคือหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ผมหมดไฟและไปร่วมโลกใหม่ นั่น ทำให้การกลับมาครั้งนี้ผมเลือกที่จะ ปล่อยวาง และเริ่มทุกอย่างใหม่ทั้งหมด แบบไม่สนอดีตอีกเลย และนั่นก็คือเหตุผลของการที่ ผมได้กลับมาเล่น ใน อี พี ต่อไป